สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอก็เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนะจ๊ะวันนี้ยูโรปาลีกแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองเอาทีมนี้มาฝาก
Okay.
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท ดับเบิลยู แปด แปด แชท แอดเลยที่ แอท ดับเบิลยู แปด แปด แชท ที่คัมป์นูนะพวกแกนะตีสองตรงบาร์เซโลนาของชาเบียร์นันเดสเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับอีซีแดงดำทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะจ๊ะคู่นี้นัดแรกเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะอ่าดูสถิติ head to head ย้อนหลังกันไปหน่อยสถิติห้าเกมหลังสุดเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเสมอสี่แพ้หนึ่งโอ้โหฟอร์มนี่อย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะส่วนนัดที่แล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง อย่างที่จะดำบอกไปเนาะดูตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามกันหน่อยก็แล้วกันนะบาร์ซ่าวันนี้ประตูเป็นมาร์คเดแทชเตเกนแนวรับก็มีโรนาลโคเอริกาเซียเกมอลองเล่จอร์ดี้อัลบาต
Okay.
รงกลางนี่โอ้โหเลือดใหม่ทั้งนั้นเปตรีเฟรงกี้เดจองแล้วก็กาบีนั่นเองนะข้างบนใช้ฟรันตอเรสอาดามาตาเร่และเปียร์มาริกโอบาเมยองนะจ๊ะ
Okay.
ส่วนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนประตูเป็นเควินทรัปเนาะแนวรับก็มีมาตินเฮนเดรเกอร์มาโกโตะฮาเซเบะพวกนี้ตรงกลางคริสเตียนยาคิชเซบาสเตียนโรเด้และฟิลิปคอสติดเล่นเกมทางกว้างร่วมกับไดชิคามาดะหน้าเป้าเป็นราฟาเอลบอเร่นะคู่นี้บาร์ซ่าบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวนอนดึกฟรีสองประตูขึ้นไปแฟนๆจะโอเคฟินเฟอร์เลยนะซึ่งจะทำดูแล้วหนึ่งประตูกับโอกาสเข้ารอบบาร์ซ่าดูดีกว่าทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตชัดเจนเล่นในบ้านด้วยฟอร์มดีมากๆลุ้นประตูที่สองซึ่งดูแล้วแม่น่าจะมาได้ไม่ยากนะเอานะกั้นใจเลยวันนี้บาร์เซโลนาโอเค
Okay. Okay.
ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยกันละกันเนาะส่วนใน TikTok ไถๆกันอยู่นี่กด Follow ง่ายดายมากที่เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลกันละกันโอเคเจ๊ดำมาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีจ้า